นี่คือเนื้อหมูครับ เนื้อหมูที่เฮาย่าง ย่างจะออกสุกแล้วล่ะครับนี่ ว่าสิเฮ็ดน้ำตกก็คือบ่มั่นใจปานใดก็เลยเฮ็ดให้สุกเลยครับนี่ คือใบมะกรูดครับเนี่ย ใบมะกรูดที่ของต้นที่ซอยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาลง อันนี้คือหัวหอมแดงครับ เฮาย่างสุก หั่นยิ่งบางยิ่งดีครับ ขนาดความหนาความบาง ว่าเวลาเฮาปรุงแล้วมันจึงตาแซ่บตานัวว่า แต่เฮ็ดตอนน้อยหลายมัน หมายถึงว่าแต่เฮ็ดตอนมุ่นหลายสั้นหลายก็รู้สึกว่ามองด้วยสายตานี่อาจจะบ่เรียกน้ำย่อยเลยครับ ตัวนี้จะเรียกน้ำย่อยได้ดีกว่า ครับนี่คือเนื้อที่เฮาหั่นแล้วเรียบร้อย หั่นแล้วเรียบร้อยเฮาก็เอาลงไปใส่ นี่คือเนื้อหมู เฮาจะลาบ เฮาจะเริ่มปรุงแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาต้องใส่บักนาวลงไปก่อน ที่สอง พริกป่นครับ มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย ตามด้วยข้าวคั่วครับ ขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็คือผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาครับ คละให้เข้ากันครับ ชิมมันก่อนครับ จางเค็มจะเป็นจั่งใด ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับ หลังจากเอาน้ำปลาร้าลงไปสุดท้าย นี่คือพวกมันครับ เอาคละให้เข้ากัน เข้ากันเรียบร้อย ตามไปด้วยหอมอยู่ในนั้น หอมไปเลย หอมที่เตรียมไว้แล้ว หอมที่เฮาหั่นไว้แล้ว เตรียมลงไป เอาลงไป หอมเข้าไปเข้ากันได้ดีแล้วครับ การมาใส่ครับ ครับ เรียบร้อยครับ เอาลงจาน นี่หน้าตาของพร้าเนื้อหมู เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ พร้าน้ำตกครับ พร้าเนื้อหมู พร้าน้ำตก สุดยอดเลยครับ ไปกินกันเลย แล้วคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ